สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ เรื่องของปู่ตา เด้อ ปู่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณแห่งนี้เป็นสักขีพยาน ลูกหลานร่วมสร้างบุญนำ มาอวยพรให้ลูกให้หลาน ให้โปรดให้ผายลูกหลานเด้อปู่เด้อ
ว่ามันเป็นจังไหนเนาะวะ มันเป็นจังไหนมันสิเว้าออกจากความนั่งมา
เอาเป็นเลยที่เป็นสันปู
มันเองหยังล่ะ ตาลายแล้วพี่วะ
ตาลาย
มาไปจังชัน มาไปจังชัน ปาที่เขาเรียกดูเรียกกิน มาบ่อึดมาบ่อยาก
ขวดใหญ่โพด
ไก่โพดไก่เกิน
ไก่กับไก่
ไก่ใหญ่ได้ปู
เออ บ่มีหมูจักเม็ด
จะไก่เอ่ยต่อย
มีแต่ไก่อ้อยต้อย เครื่องดื่มก็ร่วมกัน บ่จักเขียว บ่จักแดง บ่จักขาว น้ำใสใจจริงกะไม่ ปาที่เขา น้ำใสใจจริงกะไม่ พอใจจริงบ่ล่ะ ว่าท่าน เป็นหยังที่ว่าใจจริง พ่อน่ะ หาว่าบ่ล่ะ ธรรมดา หัวชักหัวขวา พ่อน่ะ พ่อน่ะ เป่าคงเอาว่าท่าน เอาว่าท่านเป่าเฒ่าเป่าคง กินคักกินแน่ พวกน่ะจับไก่เป็นโต ที่กิน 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 ไก่มันมีห้าโตแล้ว จะญาติกัน อย่าญาติกันนะ
อย่าญาติกัน
อย่าแย่งกันกิน พุ่นน่ะ มันคือหนังได้กินตามเขา ตบมือใช้กัน พุ่นได้ว่ามันธรรมดา เอ้า ว่าแทบคักไก่ละไก่ก็ได้ ไก่อีนางสมพร
ครับผม
ป้าที่เธอมาบินมาแต่ไกล
ว้าย
ไก่เนาะ
บินมาแต่ไกล มาตกบึกบาทหนึ่งบาท
ไก่ก็ได้
เออ ตกบึกบาท มีไก่ห้าตัว
ไก่ห้าตัว
บ่มีดีมีห้าตัว บ่ได้ตาลายดิ แต่ลักษณะคือว่าคือกัน เตานึงหมูเต้าคู่
แค่
ที่ตัวแหวนแท้
ไก่แช่น้ำปลา
ที่ตัวแบนได้เลย
เขาชื่อว่าจังไหน
ไก่ต้มน้ำปลา
อันโตมันหมูเต้าคู่นะชื่อว่าจังไหน
ไก่ต้มน้ำปลา
เออ ไปจังทันบ่
จ้า
เขาเอาน้ำปลาบ่มาต้ม
ต้ม
มันคือบ่เข้มปานใด
บ่ ต้มผสมกับน้ำกับเครื่องเทศแม่ปูจ้า
บ่เข้มดีล่ะ
จ้า
พอดีเด้อปู่
ปกติใช้น้ำปลามันก็ต้องเค็มเนาะ ต้องน้ำปลาเป็นไหพุ้นนี่ ทำไมก็เป็นไหเนาะ น้ำปลาเป็นไหพุ้นน่ะ เขาใช้พ่อไหวะ
อันเพิ่นผสมน้ำนำปู่ เพิ่นย้านมันเค็ม
ทางพ่อแม่มันบ่เค็ม ชื่อมันชื่อว่า
จ้า ชื่อมันซื่อๆ จ้า
อันไก่หมอกมันน่ะ แต่ว่าไก่บินนี่ชี้ต่อ ไก่บินใช้ไม้หีบบ้านนั่นแหละ
จ้า
เขาเอิ้นไก่จี้
ไก่จี้
ไก่จี้สี่ตัว ไก่จี้สี่ตัว ไก่หมกไว้หนึ่งตัว ว่าจังสันชนะพ่อเอ้ย ว่าอีกละ การบ้านวาระหนึ่งรอบกระดาษ พ่อกำลังคางงานแล้วเด้อ
งาน
มันคือเป็นจังที่ กินไปกินมามันน่ะเว้าบ่ฮู้จักความเนาะ เว้าบ่ฮู้จักความนำ ว่ามันพ่อบ่ฮู้จักความเด้ พ่อฮู้จักความแล้ว แต่ว่าผู้ฟังบ่ฮู้จักความนำ ค้างงานหลาย พ่อเว้าช้าๆ ก็ได้ดอกพ่อว่าซั่น เอ้า เว้าช้าก็เว้าได้อยู่ เว้าเนิ่นๆ ก็เว้าได้อยู่ เว้าคือเพื่อนร่วมชาติก็ได้อยู่ ถืกดีได้ ถืกบ่ได้ คนภาษาลาวเขาเว้ากัน ถืกบ่ได้ ระวังงอเป็นตาย้านได้ งอเป็นตาย้านได้ โค้งอันตราย
โอ้
บ่เข้าใจไอ้ที่นั่งหนักไง เขาดูถึงฉาก เขาว่าทางบ้านเขาโค้งอันตราย ภาษาเขา งอเป็นตาย้าน
งอเป็นตาย้าน
มันคืองอเป็นตาย้าน ถนนหนทางน่ะ นิทานก้อม มื้อนี้ก็มีนิทานก้อมมาฝากลูกฝากหลาน งอเป็นตาย้านได้ ว่าซั่นเขาว่า บ่เชื่อไปถามเขาเบิ่งเด้อ เขาเอิ้นงอ บ้านเฮาเอิ้นว่าโค้งอันตราย ผู้ลางคนนะว่าโค้งแล้ว ว่าซั่นมันอันตราย กูก็ติดตรงไป ก็ลงขาทวนเท่านั้น ว่าจังซั่น เขาเขียนไว้ว่าโค้งอันตราย กูว่าโค้งดีกว่ากูตรงเลย เพราะฉะนั้น พยายามมันดีเด้อ ป้าที่โทษว่าซั่น เป็นจังไดล่ะว่าซั่น มาถามกัน กันยังว่าโค้งอันตราย โค้งอันตราย ก็เขียนไว้ว่าจังซั่นในโค้งอันตราย ก็ว่าโค้งสักว่าเขามันอันตราย เขาก็ลงให้หน้าฉัน เป็นจังไดล่ะ รถมีหวอ ไม่หวอ ไม่หวอ ไม่หวอมาหา โทร1669ด่วน
อืม
ขณะนี้ เกิดอุบัติเหตุทางโค้งอันตราย ประมาณจังทัน เขียนจะเขียนจังไหนเนาะ พวกเขียนก็ได้โค้งอันตรายเขากับว่าโค้งแล้วเขาก็ตรงรถ
อืม
เขาคนชื่อเนาะ เขาคนชื่อตรงนี้ดิ นั่นน่ะพยายามเขียนไปก็ได้ เขียนว่าขี่มาดีๆนะ ค่อยๆขี่บอกเขาทันตัว เขาบอกว่าโค้งอันตรายเขากับว่าโค้งแล้วเขาด่า ตรงรถทันตัวแม่นว่าฉัน
เออ
ฉันเขียนอะไรไปเขียนไปเด้อถนนหนทางก็ได้ ไปเอาออกแล้วโค้งอันตราย
โอ้
ไปว่าโค้งอันตรายเขาว่าโค้งแล้วเขาก็ต้อง ลงทวนทันตัวมีฉากก็ลงฉามีให้หน้าก็ลงให้หน้า
เออ
นอนสว่างอยู่ นอนสว่างอยู่ข้างล่างว่า
อืม
ว่าเป็นจังทัน ภาษาไทยเขาว่า ภาษาไทยวันละคำ ต้องตอบคำถามให้ได้ ดูดีๆนั่นน่ะ มันมีคำถามมันเป็นจังทันน่ะคือคำถามของพ่อนั่นน่ะผู้รับคนว่าพ่อตรงๆกับว่าได้เนาะมันก็คือกันละกับโค้งอันตราย
อืม
พ่อบอกตรงๆว่าคือว่าออกว่าฉันว่า ขั้นพ่อว่ามันจังออก
อืม
ก็คือกันกับโค้งอันตราย รู้จักว่า
ครับผม
ขั้นโค้ง ก็ย่านอันตรายจะตรง
อ
ไม่ ก็คือเลขพ่อนั่นแหละขั้นบอกตรงๆมันว่าออกว่า
ื ม อืม
เขาว่าก็ว่าเอาฉันตัว พิจารณา และพิจารณาด้วย รู้จักว่าพิจารณา นั่นแหละข้าเริ่มเข้าค่ายนะอีพอว่าฉันแต่พอได้กินหลายกระชัด มักหันกินช้างกระชัด
อืม
กินช้างกระชัดหัวชักหัวขวดที่เราขั้นเก่าไปทีดีทีดีทีดีเอาไปใช้กับว่ามีผู้จำไหน
อืม
ว่ารถขั้นเขา บัดนี้มันมีจักกระชัดเดี๋ยวพออะไรบางกันเนาะ มีจักกระชัดเนาะ หากระชัดคุณตัวหมายว่าเบิ่งดอก
อืม
บาดเขามีหากระชัด
หากษัตริย์
มีหากระชัดคุณได้
หักหากษัตริย์ปู่
ใจเย็นๆเดี๋ยวรู้เรื่อง
ลูกว่าได้เบิ่งอะนะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง มีห้ากระชัดจริงๆเด้อ
อืม ครับผม
ว่าเสียไปนับเบิ่งโลด
อืม
เพิ่ง เริ่มมาได้ว่า
อืม
กินหากระชัด
อืม
ถือว่าตีกันตีพ่อกินเจ้าท้องเขาถือว่าตีกันตี ไม่มีปัญหาเพราะว่าพ่อไม่ฉุน
อืม
พ่อว่าฉุนดอก ว่ะ มีหากระชัดกินเจ้าท้องคน
ครับผม
กินสองคนกับว่าตีกันเราหนัวหัวมวนไปทั้งหลัง
อืม
ไปที่ตีกันจังไหนเขามันว่าฉุนเนาะ
อืม
คันมันฉุนมันโมโหหรอที่คน ไปอยู่นะเอาไปยังจะได้ตีกันมันเราว่าล่องกันว่าท่านว่า
มัน บ่ศูนย์
ไปยังคือว่าล่องกันมันว่าเข้าใจกันนั่นแหละ
ครับผม
เออมันเป็นจังทันดิ ภาษาอีสานว่ารักคำมันว่ามันคำดอกพอมันหลายคำดอกแต่ว่าหัวใจเขาว่า ที่แต่ละชอบเบิ้งกับหยังว่า ในหลักการเดียวกันกินกับทั้งเกตเบิ้งถัดตัว ไม่หากระชัดมึง
ครับ
หากระชัดแต่ว่าผู้ปิ่นไม่ท้อง เอา
อืม
ตีกันว่าพอชุนให้กันว่าว่าชุนอารมณ์ดี
อืม
อารมณ์ดีไม่มีปัญหาเขาว่า อารมณ์ดี เอา ว่าไม่ปัญหาผู้ละคนกระชงกระไฉผู้ละคนกระชงกระไฉ เขากระไฉเรื่องไหนพอสิไขว่าจ่าว่า ว่าคือหมอร่ำใช่ป่ะ
อืม
ฟังหมอร่ำหลายได้เป็นหลายนะอีพ่อกระไดว่าจัน ว่าแม่นพอบ่ได้เป็นหลายหรอกผู้เบิ่งพอล่ะเป็นหลายก็พอละนะ ทั้งเบิ่งทั้งเป็นหาน้ำเชื่อกัน เออ บักเสียเอก ว่าเสียเอารถไปถวาย
อืม
วัดโนนจำปา
อืม
แม่นปู
ครับ
ผู้นั้นคนกระชงใช้อีนั่งหลับไปจุดทูบพอ8 4 6ว่าทันว่า มันแมนว่าหล่ะพ่อ จะเอารถไปถวายไปเปิดดากออกมา ไปเปิดดากรถออกมา มันแมนตัวไหนบอกเสียเอง
แปด
มันเป็น
ยังก็หก
6 8 4
648บัดนี้
เออ
648
8 4 6 6 4 8
มันกลับไปกลับมาอยู่ปู่เลข
มันคือถามตัวคือตรงกันใช่หรือพ่อ
เออคือกันครับ
มันคือว่าละพ่อ
อืม
มันคืออีหยังพ่อ มันคือวันที่หนึ่งบ่
อืม
มันคือประจำวันประจำว่า
อืม
ผู้ละคนสงสัยเนาะ เพราะว่าวันที่หนึ่งนี่ว่าคือวันไหนหรอก
648 846
โอ้บ่คือวันที่หนึ่ง
บ่คือวันที่หนึ่งนะปู
ว่าคือวันที่หนึ่งวันที่คือหน่อยไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยมันว่าวันที่
น้อยๆ
วันที่ฟ้อนใครยังตีได้ ใครเราตีขึ้นน่ะเนาะ
เออ
มันที่ว่าจังทัน ว่าคือเป็นจังทันพอเมื่อนี้ว่าที่ได้ฟ้อนไพ่ว่าหน่อยไม่น้อยคือที่เป็นมืออื่นว่าทันสงสัยเป็นมืออื่นไม่ล่ะ มืออื่นวันที่เท่าไหร่
วันที่ 19จ้า
19
มืออื่นเป็นวันที่19แต่วันนี้เป็นวันที่18สงสัยจะได้ฟ้อนมืออื่นนั่นแหละ
อืม
อืม
จำไว้เด้อนักเรียน
จ้า
อืม
ไม่มีหัวหน้าหรอก หัวหน้ากับพระเขาขอบโต๊ะ หัวหน้ามาถ่าย ถูกทำโทษมาตัว ทับเทิมแล้วทับเทิมแล้วมันเป็นเจ้าทันหรอ ปัญหารายวันพอต้องแก้ปัญหารายวันให้ทุกคนผู้นี้
ได้อ๋อ
อื ม
มันมีปัญหารายวันก
มันมีปัญหาเนาะปู
ว่าจะถึงรายเดือน
โอ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละพ่อเขาเลยเว้าดู
้
พ่อเขาเว้าเลยเว้าดู พ่อว่าเว้าดูลูกหลานแต่ว่าไม่เยอะไม่กินเป็นมือไปว่าฉันว่า
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าปัญหารายวัน
อ๋อ
ปัญหารายเดือนและปัญหากลางเดือน มันคือหลายแท้ จังน้อยกับปัญหาชิ้นเดือน นั่นคือหลายอย่างหลายแนวแต่ลูกหลานนี่แม่ง เมื่อนึกว่าทิ้งเดียน ว่ามีค่า รถได้พอ ว่ามีค่างวดรถเขาถือว่าเยอะแล้วพอค่าบ้านถามว่าไม่สิเฮ็ดจังไหนสิเฮ็ดจังไหนพอ ที่เอาบ้านไปจำก็จำว่าอะไรที่พอเพราะว่าจำแน่ว่าจำ
เออจำ
เขาว่ารับจำทอนของนี่พอ
เออจำแล้วเออเตี้ย
จำช้อนชอง
มิแต่เขาถือยืด
<laughs>
ว่ามาว่าจังผ่าน มาคือถูกหมดโลกแท้ว่า เจ๊พ่อเฮ็ดจังไหน ว่า ที่เฮ็ดจังไหน ปัญหาชาวโลกเกิดขึ้น ปัญหารายวันก็เกิดขึ้น
อืม
มันคือยากคือท่าเลย เอาจังไหนดีอีก เอาปัญหารายวันนี่บ่เมื่อกี้เอาปัญหารายสิ้นเดือน
อืม
ว่าหลายอย่างแท้ พ่อจะได้คิดเป็นการบ้านแล้วนะ แต่ก่อนหายจากการบ้านลูกหลานวันนี้พ่อจะได้มาคิดเป็นการบ้านนี่ มาหลายครั้งแท้ ปัญหาชาวโลกเนาะ งงยากยากหนูนะว่า เอ้า ได้กินได้ท่านกับยามอีพอนั่นล่ะคันอีพอว่าเผลอผายกับว่าได้แบบว่าท่านว่า เผลอผายกับเผลอผาย ว่าอยากว่าท่าที่หละว่าได้เสียค่าเครื่องบินไปที่ละ แค่มานั่งฟังพอ ที่ได้เสียจักบาทคันว่าถือไม่หรอกคันถือมันเสียหรอก แต่ว่าเอาใต้เดือนถ้าพ่อว่าท่านเอาชิ้นเดือนนี่แหละพอวัดที่หนึ่ง เออพ่อได้ค่าบ้านว่าท่านเขาถือว่ายึดบ้านยึดรถอะไรพอ ใกล้จะได้อยู่มังเด่นแล้วได้พอว่าท่าน
อืม
ใกล้จะได้อยู่โรงเชยแล้วนะพ่อว่าท่าน
ลมโชย
มาว่าจังทันโรงเชยคือห้นังเนาะ
โอ ลมสวยเตี้ย
อยู่เถียงหน้าห้าง
<laughs>
บ่เอิ้นลงเต้ย
เถียงหน้าห้างโรงเชย
เออ
เย็นคักไม่พอธรรมชาติว่าท่าน อายุจังทันถือว่าดีบ่
ว้าย
ว่าได้เสียค่าเช่านี่หรอ เนาะ
จ้าปู่
คือจะเอาแบบนั้น
บ่เอาจ้ะ
ว่าเอาว่าจัด ว่าเอาบานนี่คือแค่จังแล้วถึงมีค่าเสียค่างวดรถว่าจัง ที่แกไปผู้เราจักบาทละพอค่างวดรถค่าบ้านก็ได้ว่าจังว่า โอ้ทำมันหนัก ค่าบ้านมันก็แพงเติบอยู่เลยค่าบ้านคนนี่ก็ได้เพราะมันธรรมดาได้
อืมคันสิอยู่ได้ก็ได้เตี้ย
ค่าบ้านมันหลักถามขึ้นคุณดิ
อืม
ค่าบ้านคนก็ได้มันว่ามันถือได้
รักสาม
เอารักถามขึ้นคุณดิ ปาที่เท่าปาที่เท่าปาที่เขามาพากันไปดีหลายแท้ ค่าเช่าบ้านก็แพง
ครับ
ค่าบ้านมันเอาจัก300 300เท่าไหร่หรอก ค่าบ้าน300 ว่าที่เขามาว่าแท่งแท้
ว้าย
ว่าที่เขาว่าสิแกกไหวว่าหนามันหลายหลาย
อืม
350ว่าฉันว่า
อ
อ้า
ื
ว
ม
ว่าที่เขาว่าที่เขาเอา350ว่าฉันค่าบ้านนั่นแหละ มาว่าจังขัน เขาว่า นับต้องอีกจักน้อยได้บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่รถบ่รถเขาว่า รถบ่ได้เขาว่า มันหลายคนนะพอว่า มันหลายคน
อืม
มันสิคบกันบ่350
อืม
เอ้าเขาว่าบ่ยับขึ้นอีกดอกว่าท่าน ให้แค่นั้นล่ะ เอาก็เอาว่าท่านคันว่าเอาก็บ่ต้องอยู่ดอกบ้านว่าท่านว่า 350เอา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 
โอ้
เอาพอสิทอยเจ้า
ครับ
ทอย เอาทอยกัน เอาให้เช่าโลกได้ทอยกัน ให้ลูกให้หลานได้มีอยู่มีกินให้มีหม่องอาศัยไฟเขา350ว่าที่เขามาหลายครั้งเนาะ หลายครั้งอีหลี รักถามพอก็ยังว่ารักถาม ได้หลายอยู่ดิเนาะ350มันหลายอยู่ดิแม่นมาว่าเสียเอง
<laughs>
350
350
พอคือว่าว่างหันว่างหันคือว่าว่า
<laughs>
ว่างหันก็คือว่างหันเดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้
เออ ครับผม
หยุดไปอยู่ท้ายรถปู่50 50
เอาราคา
เสียดายหลาย
เขาเอาอีกที่เฮ็ดจังได มันชิ้นอย่างเขาก็สิเอาคือเก่านั่นน่ะ
โอ
อ๋อ
้
เอาก็สิเฮ็ดจังได
เลขรถนำก้นเนาะเสียดายนะ
350 กับ350ไป
50
พอตาทิพย์ใจแล้วล่ะ
อืม
ตัดสินใจแล้วนะปู่
ตาทิพย์ใจแล้ว เอาสิช่อยลูกช่อยหลาน ให้เอาไปเคลียร์ให้เขาให้มันแล้วซะเด้อลูกเด้อ ผู้ละ350หันให้ค่าบ้านแล้ววัน
อืม
พันยังค่ารถอีกโอ้ยจะมันหลายอย่างหลายแน่เนาะ
ว่า เพราะอะไรด่างมันละปุ้ย
วิแต่แนวเขียวขอดอีพอก็จักสิเฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนหวาน ก็คือยากแท้ ให้ค่าบ้านกับยังค่ารถ ตั้งมันยากมันค่
อืม
ารถอีกทั้งรถหน่อยทั้งรถใหญ่ได้พอว่าท่าน รถหน่อยก็ได้เสียรถใหญ่ก็ได้เสียขั้นบ่ใจเขาก็บ่มีรถ ก็สิได้ย่างเอาบ่ได้โตนลูกหลานว่าพ่อว่าท่านน่ะ
อืม
เอาจัก27 บาทกับพ่อตัก
อืม
เอา บ่หน่อยบ่หลายแม่นบ่เอาเท่าเก็บซะไป
ครับ
เอาเท่านั้นละว่าอยากว่าใช่
อื
หามันแล้วมันคือว่าแก้ปัญหาไปแล้วลูกเรา
ครับ
แก้ปัญหาไป เอาผู้ใดสิเถื่อนชมดอกกล่าวเขามา
ให้จนฮอดสิ้นเดือนบ่ปู่ ค่าบ้าน
จังซั่นมันสิมีติค่าบ้านค่ารถ จังมันยากมันช้าผู้ใดก็ได้ อันนี้กะดวงบ่ดีก็ได้มาสวด โอ้ย เธอคือฮอดสิ้นเดือนว่าซั่น พอสวดให้ก่อนนะเธอ เถิมดอก เถิมดอก สองดวงว่าซั่นว่า เธอว่าจังไหนเนี่ย อ่านว่าจังไหน
ราตรีค่ะ
ราตรี แต่ไม่ได้ศรีวิไลนะ ราตรีเฉยๆ
ๆ เฉย
เออ เดี๋ยวสิสวดเสริมดวงให้เราลูกเรา เออ ให้มี
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันบ่โชคไอ้พอมาสวดให้ลูกว่าซั่น